ລາວຊວນມາຢູ່ພີ້ກໍບໍ່ມາຊ້ຳ.
น้องหน่อยนะ
โดย
อืม
วานนี้ก็ชวนมาอยู่พี้
มันอยู่ใช้สะ
อยู่เฮือนนั่นแหละ ลิ้นผู้เดียวมันนั่นแหละ
อื
อยู่ผู้เดียวมันแหละ
ม
อ้ายก็เล่นพออ้าย มันก็อยู่ผู้เดียวมันพอก็ไป
เมื่อวานนี้ ฮอดบ่ได้นึ่งข้าวเบิดมื้อซ้ำมื้อ
กินข้าวกินน้ำน้ำแนวไรสะเนาะ
จักมันก็
บ่ได้กินนายพ่อบ่กินก็บ่กิน
ฮะ
พอบ่ได้นึ่ง
พอบ่กินก็บ่กิน
พอบ่ได้นึ่ง
โดย
เอาพวกอันไหนอ้ายพวกผู้ใหญ่หันได้สะ
บ่ได้อยู่
ผู้ใหญ่ก็บ่ได้กิน
ป้า
ผู้ใหญ่ก็พอสิมานึ่งผู้น้องกิน
แม่นบ่น้องหมายครับบ่กินข้าวจากดีเขาสิอยู่ได้บ่เนาะปะ
อะไรนี่แหละ
บ่มีได
วาน
ฮะ
น้องน้อยก็เขาบ่ได้นึ่งได้
เอ
แล้วเมื่อเบิ่งในตุกในแอบบ่ได้มีหยังแล้วอะค่ำแล้วละมือ
อ
น้องเทน้องงามกำลังเธอก็ไปเล่นก็กินน้ำหมู่แล้วก็แล้ว
ผู้น้องผู้บ่ได้ไปเล่นน้ำไผแล้วบ่ได้กิน
เนาะ
ผู้อันน้องหญิง
เออมันยากนำอันนี้นะ ครับสบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนพี่น้องเนาะ เบิดหมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของว่าเวียงสายใจกันดอยเพียงเนาะ อีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ เพิ่มเติมก็ อยู่ทางบ้านทางเฮือนของ น้องๆคือเก่าพี่น้องเนาะ เขาเฮ็ดเฮือนน้องถ้วยทองพี่น้องเนาะสะอยู่ เพิ่น หลังจาก เมื่อวานนี้เนาะคือว่าเวียงเข้ามาแล้วก็เอาคลิป เล็กๆน้อยๆก็เมื่อ พ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้เข้ามาก็โอ้ร้อนพี่น้องหายใจฝืดใจตันก็ สู้แดดบ่ได้ทางบ่เวียงสู้แดดบ่ได้ มันร้อนแฮง ส่วนน้องแก้วน่าจะลงไปทางเดี๋ยวเราจะเข้าทางเฮือนของน้องมาที่ทางป้าพรอยู่หั่น นี่ก็ FC ที่รอคอย เข้ามาเบิ่งมาชมเข้ามากดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เช่นเก่าเช่นเดิม
กินข้าวแล้วบ่ยังบ่มีแนวกิน
<laughs> สบายดีเด้อ
ไปสุขภาพค่ะ โดยสบายดี
เพิ่นประกาศกินข้าวบ่ทาง
แม่น
ทางนี้ยังบ่ได้แนวกินอยู่เนาะ
ยังบ่มีหยัง
บ่ได้ไปหาหน่อไม้บ่มื้อนี้
บ่
จะทำ
หาหน่อไม้ก็มันไกลเนาะ
แม่
บ่แม่นอันห้วยแถวนี้
น้องลีก็ไปมัดแขนเขายังบ่เห็นมา
มัดแขนอยู่ไส
เขาขอลูกขอเมียในบ้านนี่แหละ
อ๋ออันบางอันเขาสร้างพูดไปนี่บ่
แม่
เออ
ไปคนแรกเพื่อนเขาอีหนิง
เห็นว่าอันเห็นเพิ่นบอกว่าไปอัน มัดแขนอันหลานช่างพุทธว่าซี่แหละแม่นบ่หลานบ่
ลูกหลานเขาใกล้เคียงกัน
เออ
น้องลีไป
อืม ขอลูกขอเมียน่ะอยู่ทางนี้น่ะแบบอันต้องมัดแขนด้วยบ่
ผากชู ขอผากชูเลย ยังบ่มีเงินแต่งผากชูก่อน
และต้องผูกแขน
แม่มัดแขนน้อย
เอ
ให้น้องตัวเองมัดแขนให้
อ เพราะว่า ทางบ้านเฮาน่ะบ่ได้เฮ็ดแบบนี้หั้นนะ ทางบ้านเฮาผากชู้อยู่ไปแบบนั้นอยู่หากมีแต่ว่าขอแล้วฮู้จัก ขะลอกขะลองแล้วเฮาบ่มีเงินแต่งก็มีแต่ว่า เพิ่นจดเพิ่นหยังไว้แหละก็ไปส่วนหลายสิมีแต่พวกผู้ใหญ่ได้ไป พวกอันเจ้าบ่าวพวกอันพวกผู้บ่าวผู้สาวในห้องบ่ได้ไปครับ
ไปอย่าง หมู่คู่ไปเนาะ
อืม
ต่างกันเนาะ
ต่างกันอยู่ อันนี้ตอนเฮามาตอนนั้นเห็นอันเพื่อนเจ้าน้องส่งตอนนั้น เอ้าเฮาว่าบ่ได้อันแต่งงานคือคนคือหลายแท้ว่ามีทั้งอัน ผู้แสบผู้สาวมาหยังผู้บ่าวผู้แพ้วหมู่คู่มา
มาผูกแขน
เออ ลุงไปพุ่นคือเก่ามื้อนี้เนาะ
แม่น ไปยกเสาได้ยกมื้อนั้นบ่แล้ว
อืม
จะเป็นได้จักเสา
มื้อนี้ได้ไปยกต่อ
มื้อนี้ไปยกต่อวานนี้บ่ได้ยกอยู่ มื้อนี้ไปยกต่ออีก
เออ
ยกเสาแล้วก็แล้วแล้วป่ะ
ขึ้นโค้งขึ้นหยังยังบ่ได้ขึ้นบ่ แต่ว่ายกเสาขึ้นไว้ซื่อ
แม่นถาไม้ ไม้ยังบ่พอ ชาวบ้านยังเลื่อยไม้ยังบ่แล้ว
อืมแบบว่าไม้นี่แบบว่าบ่ได้ซื้อมีแต่ว่าเก็บมานำชาวบ้านน่ะซื้อ
แม่น
แบบว่าอันถ้าว่าเก็บเงินก็แม่นไปซื้อสังกะสี
แม่น
โอ้
ชาวบ้านตกใส่หน่วยนึงจักเส้นจักเส้น
อืม
ไปเลื่อย ไปบ่เลื่อยก็ไปซื้อเอาอยู่โรงเลื่อย
เอาบ่คือเฮือนชุมเจ้านี่ได้จ้ะคืออยู่ทางในพี่ก็เก็บคือกันบ่บ้านน้อยบ้านพี่
บ่ได้เก็บเนาะ บ้านน้อยคือบ่ได้เก็บคือบ่ได้ยินพอเว้านี่แหละ
เก็บแต่พุ่นบ่
แม่นเก็บแต่อยู่พุ่นแต่
ย่านเพิ่นถ่ายเก็บวัดตัวนี้เนาะ
อัน
เป็นคนละวัด
แม่นออกแต่ว่าเหือแห้งแล้วเข้าไปช่อยกัน
อืม
ทางที่เฮ็ดกับทางพุ่นออกมาซอย
อืม
แต่ว่าเพิ่นเว้าว่าคนบ้านเดียวหักช่องวัด
อืมอืมอืม
ตอนนั้นเพิ่นเก็บข้าวเด้อยู่บ้านน้อยเฮือนหนึ่ง60 กิโลล่ะ
โอ้60 กิโลนี่อยู่ในพุ่นน่ะบ่ได้เก็บ
เก็บคือกัน
แต่ว่าเพิ่นเก็บเข้าไปซอยบ้านในพุ่น
แม่น เก็บบ้านน้อยนี่60 กิโลแล้วเขาไปซอยอยู่บ้านใน บ้านในก็เก็บคือกันแต่ว่าเพิ่นประจำแล้ว
อืม
ยันแต่เพิ่นตกไม้เส้นใส่อีกบัด
อืมอืมอืม
บ้านน้อยแล้วยันจุไม่นาน ขอเหือขอแห้งซื่อๆถ้าเขาอยากบริจาคหยังก็เป็นเหล็กเป็นปูนก็เขาบริจาคเพิ่นว่า
อืม
ถ้าไป อยากทำบุญ
บัดนี้เจ้าข้าเอาควายเข้ามาผูกนี่คือสิบ่ได้ไปทางใดแล้วบัดนี้เนาะ
บ่ได้ไปแล้วค่ะควาย
<laughs> ต้องเบิ่งควายนะเนาะ
แดด แม่น
เอาควายพระจัดยังอยู่ตัวหนึ่งนำคันนอง
ควายน้องสาวเฮายังบ่มายังอยู่พุ่น
อ๋อ คือว่ายังเห็นยืนอยู่ตัวหนึ่งหั้นนะ
อันนี้ควายเฮาสามโตไม่รู้
อันนี่ก็น้อยๆหันปีหนึ่งบ่คือว่าแนวใด
ท้ายปีหัวปีมันได้ลูกที
เออคือว่ายังตัวนี้ยังน้อยยังตัวนั้นน้อยยังนั่นนั่นเด็กแหละเนาะ
ตัวนี้หาก็เกิดมุงเดือน3บ่ เดือน3เดือน4นี่แหละตัวนี้นะ
อืม
ตัวน้อยนี่ ตัวนี้หาเกิดเดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งปีแล้วนี่
ปกติลูกมันจนใหญ่จนเป็นบ่าวพุ่นแหละจัง ได้ลูกอีกเนาะ
แม่น
ควายนี่
อันนี้ได้ลูกที่
แบบเดียวกับงัวเลยเนาะ
แม่น เขาไม่ได้ตัวเทิกหมด
เอ
<laughs> น้อยตัวเทิก <laughs> มาได้ตัวแม่
อ <laughs>
บอกว่ามันหยอดอันต้นอ้ายมันก็ได้
เนาะ
หลอดหนึ่งมันไม่ได้กินนมเด้
บัดงัวนี่ยังบ่ได้เลี้ยงงัวนี่เนาะ
งัวยังอยู่นา
อืม
ไปจอบเบิ่ง อยู่แถวหน้าตัวเองนั่นแหละค่ำแล้วมานอนในเดินเทียง
อืมอืม บ่ได้อันเฮ็ดคอกเฮ็ดหยังให้มันนอกติ
บ่ มีแต่มันนอนตามไหน้ำหันแหละ ງົວກັບງົວຕົວດຽວ ງົວຕົວເອງ ງົວບັກຫຼ້າຕົວໜຶ່ງ ເຮັດຊ່ອງໂຕ ສາມເຖິງລູกน้อยมันຫັ້นแหละ หาเขาเกิด
เอาอันบ่าวส่งไปซื้อบางกินนี่บ่ได้เอาไปไว้นำกันบ่
บ่ปะไว้อยู่นาเขาพุ้นแหละ
บัดยามนั้นน่ะจังไปเอา
แม่น
ซื้อไปซื้อเอาเงินให้เขาไปซื้อ
แม่น
เออง่ายอะดิเนาะ
<laughs>
<laughs> โอ้ง่ายเด้ซื้องัวยังบ่ได้เอามาบ่ป้าไว้บัดยามนั้นน่ะจังไปเอา
อ้าวคงเนาะใกล้เคียงกัน พี่น้องเดียวกัน
อืม
เขาเบิ่ง ตอนแรกเขาก็ ไปเบิ่งเขาโอ้ยเขาตอนแรกแล้วเขาจอบเบิ่งเขาอยู่แถวหน้าหั้น
โอ้
มันบ่ได้ไปไกล
อืม
จ่ายเงินไปเบิ่งงัวแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ปะไว้หั้นยาม เมื่อวานกะบ่ได้จังผูกเอา
อืม มันจนเท่าอันกล้าเขาเริ่มมาตกกล้าได้เขาประกาศได้ จังผูกวันนี้เนาะ
แม่น
ใครดอกมันยังมีบ่อนเลี้ยงบ่อนเดินบ่อนหยังอยู่
มีอยู่ ทางเดิน คันยามนาแล้วก็โอ้ยดำนาหมดแล้วก็บ่มีแล้วเดินหอมๆ
อืม
<laughs> ผูกกระจองกระแจงแถวนั้นล่ะ หาเกี่ยวตามคันนาหั้นแหละให้กินคันบ่จูงก็ได้เกี่ยว
อืม เกี่ยวหญ้าเอา
ขึ้นมาถอกให้กิน จนตามฮอดยามเกี่ยวข้าว
อืม
คันเพิ่นว่างก็ให้เฮ็ดให้ทั่วอันมานี่นั่นก็เฮ็ดหั่นดอก
พอได้มาปล่อยอยู่พี่เนาะ
แม่นให้มันหญ้าปงแล้วก็แน่มานี้
แม่นและยามนั้นมีแต่งัวควายอันเขาเจ้าเนาะ
แม่นอันนี้ก็ ตัวเองมาอยู่นี่แหละให้ยังให้เห็นหัวตอกหัวเฮา
ยามอัน
พอได้มีบ่อน ผูกบ่อนเลี้ยง
โอ้ ในเลี้ยงกว้างเติบได้นี่
แม่น เฮาห่วงเห็นหัวไว้แล้วก็หญ้าปงแล้วก็ ไปแน่ควายเฮาผูกอยู่นี้งัวอยู่พุ่น
อืม
ลูกอยู่นา
ห้องอันน้องเพิ่นอยู่ใช้เจ้าของดินอยู่บ้านนี้บ่
อยู่ค่ายทหารกับผู้หนึ่ง
เออ
อยู่
สองคนบ่ยังอยู่นี่นะ
แม่
เออ
น้องสาวเพิ่นน้องสาวหลาเพิ่นก็อยู่หลัก16พู้นแหละ
อันผู้มาเมื่อนั้นหันบ่
แม่
อ๋อ
เพิ่นมาว่า
แต่ว่าเพิ่นแบ่งมาให้อยู่นี่สองคน
แม่น สามคนทำอิดสามเอื้อยสองน้องผู้หนึ่ง
ฮะ
แล้วก็แถวนี้ก็ผู้น้องชาวลา แถวกลางแล้วก็ผู้เอื้อยกกกับผู้เอื้อยกลางตัวขอบตัวพุ่นก็เอื้อยกก
อ๋อเป็นแถวไร่นานี่บ่เอาเป็นแถวแต่ละไร่แต่ละไร่โลด
แม่น แม่น
เออ
คือเพิ่นปันแล้วก็ตัวนี้แล้วก็ ว่าไว้ให้น้องชายเพิ่น
อืม นี่แหละคำว่าเพิ่นบ่อยากมาอยู่กับเพิ่นขายก็แม่นแล้วแต่เพิ่นตัวนั้นเนาะ
แม่น กรรมสิทธิ์ขึ้นกับเพิ่นแหละเพิ่นสิขายก็ขายเพิ่นสิอยู่ก็อยู่แล้วแต่ พูดไผพูดมัน
ใครดอกมันอยู่ที่มันอันนั้นอยู่ก็ไกลแบบอีกอย่างหนึ่ง มันอยู่ไกล ถ้าเราบ่ได้ค้าได้ขายมันอยู่ไกลทางใหญ่ก็ดีแบบหนึ่ง
แม่น
เลี้ยง แบ้เลี้ยงหยังก็มันไกลรถเด้ อยู่ทางใหญ่บัด ดีคำว่าผู้มีทุนมีเฮ็ดร้านของร้านค้า
แม่น เฮาผู้บ่มีนี่โอ้อยู่ไกลแหละมันดี
เนาะ
เลี้ยงไก่เลี้ยงเป็ดวางหันหันตายดับหมด <laughs> มีแต่รถเหยียบ
ออกทางเนาะ
มันออกทางได้แหละ แบะเฮาก็หมดหลายโตแล้วนั่นแหละจะให้พอเห็ดคอกเลย สิมาผูกเลยเอาลงมาไว้พี่บัด ให้มันลึงอยู่พี่เลยสบาย นี่ปล่อยแล้วมันก็ไปเลาะทางพุ่นแหละ ไล่ลงมาพี่
มันออกไปทางรถทางหยังมันบ่คืออัน นั่นแหละอยู่ ประเทศไทยนี่เขาบ่ได้มีได้งัวควายแบบแบ้มันหยัง ย่างผ่านทางผ่านหยังนี่
อันนี้บ่เว้า
บ้านเฮานี่เพิ่นโอ้คือ FC เว้าว่า อันรถตามงัวตามหยังตีหนึ่งตีสองคือมีงัวมีหยังว่านำทางตีหนึ่งตีสองโอ้ของแนวงัวควายปล่อยเนาะ
ปล่อยธรรมชาติ
ปล่อยไปเลยแบบบ่ได้อันนั้น
ปล่อยบ่ได้มีแต่ไปจอบเบิ่งงัวเฮาอยู่หั่นเนาะ แล้วก็ตามมันสิไปแล้วกลางคืนก็ได้ บ่ได้ผูกบ่ได้มัด คันไก่ตกกาแล้วก็ผูกงัวไผงัวมันบัด ยามเข้าขึ้นเล้าแล้วก็ ปล่อย แล้วไปจอบเบิ่ง คือเฮาแล้วปล่อยมันคือก็ผูกแล้วก็แล้วแล้วบ่ได้ไปทางใด
ตั้งแต่แล้วเข้าบ่
แม่นตั้งแต่แล้วเขาแหละ
อ้า เนาะ
มีแต่ไปจอบเบิ่งตอนแลงแล้วก็ขี่รถไป มันมานอนอยู่ทงตัวนี้เนาะแล้วก็มา ตอนแลงแล้วไปเยี่ยมเบิ่งไปจอบเบิ่ง
อันนี้เฮาจังว่าพอซื้อเลี้ยงอยู่ได้ทางนี้ว่ะ มาบ้านเฮาแล้วโอ้ยได้ เลี้ยงผูกคนคนก็ผูกแบบบ่ได้ปล่อยเด้อได
ในบ้านนี่ก็ผูกบ่ได้ปล่อยก็บ่ได้ปล่อย
มัน
เขาก็บ่ได้ชุบปล่อย ปล่อยเขาปล่อยแล้วมันไปไกลเด้ ปล่อยเฮาก็ปล่อยแล้วก็หากินหญ้าแถว บ่อนมันเคยอยู่หั่นแถวเนื้อนาตัวเองหั่น มันอยู่คงเขตนั่นแหละบ่ได้ผูก บัดนี้ไปเข้าชวนยางเพิ่นแล้วเพิ่นเฮ็ดในโคกนาเพิ่น เข้าชวนยางเขาก็บอกโอ้ยควายเจ้าเข้าชวนยางเฮาว่ะ ก็เอาบัดนี้ มาผูก
เมื่อคืนนี่นอน สองคนบ่
แม่น <laughs> นอนอยู่พุ่นนอนอยู่บ้านบ่ส่งหมด
น้องๆนอนอยู่พุ่นเบิด อืม
โทรไป เฮาบ่กล้าเมือได้ค่ำเลยเจ้าแต่เว้นเจ้าเฮ็ดหยังบ่มาว่ะ
<laughs>
อยู่สองคนว่าเย็นเฉย
อืมอืม
แม่โมแล้วมาเล่นนำ
คืนนี้
แม่น
เอ่อ
จังแล้วว่าเม็ดชะมอยอยู่เอ้าเม็ดชะมอยแล้วอยู่สองคนอยู่แจไผแจมัน
อืม
เอามาเล่นนั่นจนฮอด10 โมงแล้วจึงมานอน
อืม ถามจนเพิ่นว่าบ่ส่งไปใช้บ่ มันยังบ่ตื่นอยู่ว่ะเรานอนอยู่เฮือนในผู้เรา บ่ได้มาเมื่อคืนนี่กันพากันนอนอยู่พุ่นว่ะ
จุน้องนี่ จน เล่นอยู่พุ่นเลย ผู้อ้ายผู้น้องชายน้องเคยกับเผาจุลุงเลย
อืม
แล้วจุนี่ แจ้งแล้วจุนี่มา แล้วนอน4 โมงแล้วชวนกันมา แม่ว่าเกลียวว่าแจ้งข้างในจังมาถ้วยทองเจอมันบ่มาจนตะเวนออกมันจึงมา
<laughs>
บ่เมื่อได้มันว่ายังแจ้งคักยังมืดยากมันว่า
ยังมืดอยู่เนาะ
น้องหลากับ น้องจ้อยเลยชวนกันมากับเด็กน้อยบ้านตูม
บ่ว่าส่งได้มารอบเช้าพี่บ่
เราส่งจนตะเวนออก
เออ
มาถ้วยทอง
อืม
ทุกคนแล่นมานำเด็กน้อยพร้อมเด็กน้อยบ้านตูม เด็กน้อยบ้านตูมมาแล้วเขาลัดมานี่ แล้วมาพร้อมเขา
อืม
นอนบ่หลับอยู่เพิ่นว่าอยู่พุ่น
บ่คือเฮือนตัวเองแน่เนาะ
แม่น ถ้วยทองมันนอนจักหลับบ่หลับแล้วมันก็ได้ของมันบ่มามันเมิน
มันเที่ยวตื่นเที่ยว ถ้าเราไปนอนอยู่บ่อนอื่นนี่ ยากได้สิดับ สิเมื่อเอาเมียเราว่ามื้อนี้
แม่
เห็นเพิ่นว่าสิเมื่อเอาเมียเพิ่น
เพิ่นว่า2 โมง 3 โมง 2 โมงก็ได้สิแล่นมา แม่โทรมาว่าให้
แดดจำมื้อนี้เนาะ
แม่บ่มีรถมาว่ะ
เจ้าโทรเมื่อนำบ่คือว่าแนวใดเพิ่นนี่มา
โทรมาถาม
เออ
โทรมาถามเพิ่น โทรว่าจะแอนกับแม่ดองกับพอดีเพิ่นรับว่าแม่เจ็บไข้แม่นอนแล้วว่ะ
อืม
เฮ็ดหยังลูก อยู่แม่เอ้ยเพิ่นว่า เฮาบ่ได้เมือเพิ่นว่า มันยากอีแม่ก็บ่สำบายเพิ่นว่า เออ มื้อใดเจ้าสิมาลูก ฟังเบิ่งก่อนแม่เอ้ยว่ามื้ออื่นมื้อฮื้อว่ะ คืนนี้แหละเช้านี้แหละโทรมาว่าลงมาหับเอาเฮาแหน่เด้อ
ไปหับนะหับอยู่ชิโน่บ่คือมือหับเอาอยู่เฮือนพุ่นเด้อ
มาหับเอาอยู่เฮือนพู้นแหละ
เออ
เพิ่นบ่มีรถ แล่นมาเอาอยู่เฮือน
มันนอนอยู่ดุมพิมพ์สินอนหึงอยู่ดอกมันนั่นนั่น ถ้าให้มันนอนอยู่เทิงมันฮ้อนเนาะ
แม่
สังกะสีมันตื่นง่าย
อันนี้ใช้
บ่คือนั่นนะ
มันเย็นมันลมพัด เฮายังมาตัดกลางเว้นแล้วไม่แต่มานั่งอยู่พี่มานอนอยู่พี่มันเย็น
เย็นแน่มันลมพัดมันดวงเลย
ลมพัด
ว่า หนึ่งมากอะคำว่าสิเปรียบเทียบใช่ว่ามันสูงมันนั่นกับมันสูงย้อนสังกะสีมันอยู่เทิงพุ่นมันบ่ฮ้อน
แม่น
อันนี้มัน
สูงก็บ่ได้สูงปานใดธรรมดา
ธรรมดาอยู่ใช่ไหมบ่สูงปานใดดอก นะ
สูง
บ่ได้เมื่อจอบเลยบ่มื้อเช้านี่บ่ได้เมื่อจอบน้องได้บ่
บ่ได้มา
บ่ได้เมื่อแต่วานนี่บ่ได้เมื่อเลย
โดย
อืม
เมื่อแรงวานนี่
เมื่อตอนค่ำ
คือข่อยคือเห็นย่าง งมๆอยู่ป่าหุ่นวาน น้องยัน ไปทั่วทีปนะเบิ่งนี่
บักน้อยนะฮะ
บ่แล้วอันน้ำมันแหละ
ลุกไปได้แล้วเด้
ไปเลย
ฮะ
ไปแล้ว เคยหาเขามาจอบวานนี่ว่ามันย่างได้แหละป่าว่า
แรงวานนี่มือ
อ่า ຂ້ອຍເຫັນຕອນຂ້ອຍໄປບ້ານອັນເຮືອນທ່ານໝໍເນາະ ຂ້ອຍເຫັນຍ່າງຢູ່ປ່າ ຫຼຽວເບິ່ງ ຈະໄປກັບໝູ່ເພິ່ນ ຈະແມ່ນຜູ້ລົ້ມ ລົດລົ້ມນຳກັນທຳຈັກ
กัน
ຜູ້ຫົວແດງໆ ຜູ້ຍ້ອມຜົມແດງ ໆ ຜູ້ລົ້ມຜູ້ນັ້ນບໍ່ລົ້ມນຳກັນ
ໂດຍ ໂດຍ
<laughs>
ລຸກໄປໄດ້ໝົດເລີຍເນາະ
ໄປໄດ້ແລ້ວ ຍ່າງຢູ່ປ່າຜູ້ວານນີ້ ໃຜວ່າກວກກວກມາ ຍ່າງລັດມາຫັ້ນ ຍ່າງບັດນີ້ເນາະ
ຍ່າงบ่มีรถบ่ว่า
<laughs>
สบาย <laughs> อยากตีนไผตีนมัน
มันจังบ่ระวังหยังเนาะ
วางหันญาติรถกัน
มันญาติรถกัน ผู้หนึ่งขี่ ผู้หนึ่งขี่โย คือเห็นไปนอนไห้อยู่อันเฮือนผู้ใดวะ เฮือนอันหลังสีเขียวๆ
ค่ะ
พ่อเจ้า
<laughs>
<laughs> เห็นเขาเจ้าส่งคลิป ส่งเขาถ่ายวิดีโอส่งมาให้อ้ายเบิ่ง
เออ เฮือนก็เฮือนแม่นิ่งเนาะ
ໂດຍ
แต่ว่าแม่นมาจากเฮือนหลังสีเขียวๆเด้
แม่นอยู่
เฮาก็บ่ได้เบิ่งคักดอก เฮายังบ่ได้เข้าเบิ่งฉันนะ เห็นเขาเจ้าส่งมา
อ่า <laughs> เมาแล้วหาย <laughs> เออ
<laughs> โอ้ย คาดว่า จักสิว่าแนวใดเนาะ
ເຫັນວ່າຊວນມາຢູ່ພີ້ກໍບໍ່ມາຊ້ຳ
น้อยๆนะ
ໂດຍ ວານນີ້ກໍຊວນ ມັນມາຢູ່ພີ້
มันอยู่ไสซะ
ຢູ່ເຮືອນນັ້ນແຫຼະ ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວມັນນັ້ນແຫຼະ
อยู่ผู้เดียวมันแหละ อ้ายก็เล่นพออ้าย มันก็อยู่ผู้เดียวมันพอก็ไป
เมื่อวานนี้ ฮอดบ่ได้นึ่งข้าวเบิดมื้อซ้ำเมื่อ
กินข้าวกินน้ำนำแนวไรซะเนาะ
จักนำค่ะ
บ่ได้กินได้พ่อบ่กินก็บ่กิน
ฮะ
พอบ่ได้นึ่ง
พ่อบ่กินก็บ่กิน
พอบ่ได้นึ่ง
โดย
เอาพวกอันไหนอ้าย
บ่ได้กิน
พวกผู้ใหญ่หั่นเด้ซะ
ผู้ใหญ่ก็บ่ได้กิน
ผู้ใหญ่ก็พอสิมานึ่งผู้บ่
แม่นบ่น้องหมาย คำบ่กินข้าวจักดี้เขาสิอยู่ได้บ่เนาะปะ
อะไรนี่แหละ
บ่มีได
วาน
ฮะ
น้องน้อยก็เขาบ่ได้นึ่งได้ แล้วเมื่อเบิ่งในติ๊บในแอบบ่ได้มีหยังแล้วอะค่ำแล้วละเมื่อ
น้องเทน้องงามกำลังเธอก็ไปเล่นก็กินน้ำหมู่แล้วก็แล้ว
ผู้น้องผู้บ่ได้ไปเล่นน้ำไผแล้วบ่ได้กิน
เนาะ
ผู้อันน้อง
มันยากนำอันนี้แหละ ชวนมาอยู่พี้ว่าบ่มา
เมื่อวานนี้เอาขนมมาให้ว่ากิน กินแม่เพิ่นจะกินข้าว
หิวแล้วเติบได้เนาะ
เพิ่นบ่ได้กินข้าวหมดมื้อ
โดย
<laughs>
<laughs> เอื้อยเอาขนมมือให้ก็ว่าไปแม่เอาขนมมือให้น้องแน่
โอ้ยโอ้ยนั่นแหละก็
อีตนมันบักน้อยนั่นว่ะมันผู้บ่จักความ เอื้อยเอาขนมมือให้ว่า
หาก มึนขนาดใดเฮาบอกน่ะบ่ได้ชวนนำได้อะน่ะ
เออแม่นน้อยนี่ก็ได้
น้อยอยู่หากสุดยอดเลย บอกให้มานำเอื้อยนำหยังนี่ โอ้ย ใครดอกมันนั่น
บ่มาได้ พอนั่งอยู่ไสก็ไปนั่งนำนังเทื่อก็ได้
ປົກກະຕິນີ້ ຄຳວ່າຄືນັ້ນນີ້ກະ ຫິວເຂົ້າຫິວຫຍັງກະມາໄດ້ນຳເອື້ອຍ ເອື້ອຍໄປຊວນໄປຫຍັງເອົານີ້ບໍ່ມາ.
ບໍ່ມາ. ບໍ່ໄດ້ກິນກໍຢູ່ຫັ້ນ ບໍ່ໄດ້ໄປເຮືອນໃຜໄດ໋ ຄັນວ່າພໍ່ບໍ່ໄດ້ໄປກໍໄດ້. ຫຼິ້ນຜູ້ດຽວມັນໃນຕະຫຼາດ ເຝົ້າພໍ່ ພໍ່ເມົາ
ຢູ່ແບບນີ້ເນາະ.
ເຝົ້າຢູ່ຫັ້ນ.
ແລະແຍກກັນຢູ່ ມັນສຳບາຍ ມັນຈັ່ງບໍ່ເວົ້າໃຫ້ກັນ ຍອກແຍກ.
ຢູ່ນຳກັນແລ້ວບໍ່ຖືກກັນ.
ຢູ່ນຳກັນບໍ່ຖືກກັນ ຢູ່ມັນອັນນັ້ນແຫຼະ.
ຄິດຮອດມັນກະ ເຂົາວ່າຄັນຄິດຮອດນ້ອງບັກນ້ອຍນະ ຈົກເຂົ້າໃສ່ຖົງຢາງ ເອົາຫຳເຈົ້າກິນ.
ແບບມີແຕ່ແບບຊັ້ນແຫຼະເນາະ. <laughs> ເຮັດແນວໃດຊະ ຄຳວ່ານັ້ນກະ ຄຳຊິໄປເອົາມາບັດເພິ່ນບໍ່ມານຳເດ້ຊະ.
ຄັນເອົາມາ ບໍ່ມານຳ.
ແມ່ນ ຜູ້ໃຫຍ່ຍັງວ່າ
ຜູ້ໃຫຍ່ລະຢ່າເຂົາ
ຜູ້ໃຫຍ່ລະໄປຫາອັນຫຼິ້ນນຳໝູ່ ໄປກິນເພື່ອນໝູ່ລະໄດ້ເອົາໄປໄດ້ ເຂົາໃຫຍ່ລະ.
ຜູ້ນ້ອຍນະ ຜູ້ບໍ່ຈັກ
ຜູ້ນ້ອຍຕິບາດນີ້ ຄຳຄົນແຖວນັ້ນ ຄຳມີເອື້ອຍມີນ້ອງຍັງວ່າ ເອື້ອຍນ້ອງເອົາໃຫ້ກິນເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອື້ອຍນ້ອງກໍບໍ່ມີບາດ.
ມີເອື້ອຍນ້ອງຢູ່ວ່າປັ້ນເຂົ້າໃຫ້ເນາະ.
ແມ່ນ.
ພໍລາວເປັນແນວນັ້ນ ລາວກໍຈົກເຂົ້າ ອາຫານກິນເດີ ລາວປັ້ນລະໃດກໍຢູ່ໄດ້ ເດັກນ້ອຍຊ່ຳນັ້ນ.
<laughs>
ອັນນີ້ບໍ່ມີຜູ້ປັ້ນ
ໂອ້ຍເນາະ ຢູ່ແນວໃດ. ມາແລ້ວບໍ່ ຕາກະເຟືອງກະປາງ ມາແລ້ວບໍ່ກະເຟືອງ? <laughs> ໂອ້ຍ ຕາຍ.
ຫາກໍມາແຕ່ພູແຂນ ລູກຫຼານພໍ່ພະເຈົ້າ.
ບໍ່?
ໂອ້ຍ
ເອີ
ເອົາຍໍນ້ຳໃສ່ເພິ່ນ ເພິ່ນມາຫາໃຫ້ໄດ້.
ໜັກອີ່ຫຼີບໍ່ ຍໍເຂົ້າຫັ້ນແລ້ວ ເຂົາຖາມ.
ຮະ?
ນ້ອງຈ້ອຍຖາມແລ້ວ ໜັກອີ່ຫຼີ
ມັນກໍບໍ່ໄດ້ແບກບໍ່ໄດ້ຫາມດອກ. ຈ້ອຍນີ້ ອ່ະ ສະບາຍດີ. ມື້ວານນີ້ໄປບຸນເບິ່ງມັນເຮັດ ໂອ້ ຢ່ານະຈ້ອຍ ຢາກຕີກັນ ເພາະວ່າເຮັດ ເຂົາວ່າໂຫລະຕີ. ໂອ້ຍ ເຂົາວ່າ ລະໄປຊ່າງຕິ ອັນພໍ່ເລີຍເມົາ ອັນພໍ່ເລີຍບັດຢ້ານໝູ່ລະຕີບັດນີ້. ອ້າວ ພໍ່ກັນຢ້ານໝູ່ລະຕີບັດ. ມ່ວນແລ້ວບັດ ພໍ່ເລີຍບັດຢ້ານຄົນລະຕີ. ຄັນມັນລາວເມົາລາວຍັງແຮງຕື່ມແລ້ວ. ມ່ວນຊື່ໆໄດ້ຫະ.
ແຕ່ລະຈັ່ງບໍ່ພາກັນນັ້ນມາເລີຍມື້ວານນີ້ເນາະ ນອນພຸ້ນເລີຍເນາະ.
ນອນ.
ໄປເມືອທາງວ່າ ມັນກໍເມືອ.
ຈັກໂມງເຈົ້າມາ?
ຂ້ອຍມາເບິ່ງ 5 ໂມງແລ້ວມາ.
ເອີ
มาแล้วก็ชวนมา คันย้านก็ชวนเมือ เมือแລ້ว.
มาคนบบ่ ลูกน้องเจ้าก็มาอยู่บ่ มาຍໍสังกะสีช่อยอยู่บ่
ช่อยอยู่ ช่างสี
บ่
นั่นแหละมาหาลุงใช่ลุง
ลุงเจ้าเข้าบ้าน
เขาเพิ่นถือไปบ่อันจักรอันไฟฟ้าไป
เดี๋ยวไปสิฮู้เนาะ ไปหาเบิ่งแล้ว
โทรไปถามเบิ่งน้องๆ พุ้น
เออ อยู่นำเพิ่น
ไปถามเบิ่ง เดี๋ยวสิเข้าไป โอเคพี่น้องเนาะ คลิปนี้สิประมาณนี้ก่อน ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย ลำลาพ่อแม่พี่น้องไป เดี๋ยวเข้าไปเบิ่งทางอันเขาช่างพุทธเขาอันผู้ช่วยเนาะ ช่างสีเพิ่นมามุงหลังคาเฮือนครัวพี่น้อง จั่งใดก็ลาพ่อแม่พี่น้องไปในคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสบายดี สบายดีเบิดสู่ทุกคนเนาะ